อ๋อ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
โอ้ยมาถามผมนี่มาถามตะนวยนี่เดี๋ยวก็ให้ใครมาส่งเดี๋ยวปวดหัวแล้ว กูกูไปส่งบ้านเขามาแล้วนะกูพูด
ร้านนั้นนะ ร้านนั้นผมก็บอกว่ายาเขาถามว่าบอกผมต้องคุยเรื่องนี้แล้วเออเขาขอไปเรื่องที่จอดยาจะไปดีแค่เอาเถอะ คนน่ะไม่ค้า
กูบอกมันยานะที่
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่ ต้นทางจากสถานีหลังสวนสุดปลายทางสถานีธนบุรี ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก สถานีคลองบางตาล สถานีโพรงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ